เดี๋ยวมาอัปเดตข่าวกันดีกว่านะฮะ เรายังคงติด เกาะติดสถานการณ์ในเรื่องของน้ำท่วมนะครับในภาคอีสานและก็ภาคเหนือนะครับ
ใช่
ซึ่งต้องบอกนะฮะว่าอสมทของเราเนี่ยได้เปิดศูนย์รับบริจาคนะครับ พวกอาหารแห้งสิ่งของจำเป็น
อืม
โดยเฉพาะพวกแปรงสีฟันยาสีฟันอาหารกระป๋องทิชชู่
ค่ะ ค่ะ
รวมถึงผ้าอนามัยนะครับ
ใช่ใช่
แล้วก็พวกนมกล่องด้วยนะฮะเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมภาคอีสาน
ค่ะ
นะครับที่สถานีวิทยุอสมท สกลนคร FM 107 เมกะเฮิรตซ์โทร 042747489 นะครับ
หรือจะร่วมบริจาคเงินก็ได้นะคะเพื่อช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบภัยน้ำท่วมอยู่ขณะนี้ค่ะ
ครับ
ผ่านบัญชีอสมทช่วยผู้ประสบภัยสานใจประชารัฐนะคะเลขที่บัญชีค่ะ 0150217382 เอาย้ำอีกทีนะคะ
ครับ
0150217382 หรือไม่ก็สอบถามเพิ่มเติมได้ก่อนนะที่หมายเลขโทรศัพท์ 022016000 ค่ะคุณผู้ชมซึ่งก็ไม่ใช่แค่พวกเราอะนะคะเหล่าคนบันเทิงก็ไม่ได้นิ่งนอนใจค่ะต่างก็ระดมความช่วยเหลือคนละไม้คนละมือเหมือนกันค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเราพอกันไหมครับสู้ๆสู้
นักร้องหนุ่มเลือดอีสานก้อง ห้วยไร่ ชาวอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนคร ที่โดนน้ำท่วมหนักที่สุดในช่วงนี้ กอดคอหนุ่มขอนแก่นโตโน่ภาคิน พร้อมสมาชิกวงเดอะดัสพร้อมด้วยตั้มสุทนและแก๊งเพื่อนๆจิตอาสา และทีมกู้ภัย ลงพื้นที่ปลอบขวัญและลุยน้ำมอบถุงยางชีพแก่ผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่จังหวัดสกลนคร ตั้งแต่เช้าตรู่เมื่อวานนี้ค่ะทั้งที่คืนก่อนหน้านั้นนะคะ หนุ่มก้องมีคิวโชว์คอนเสิร์ตแถวลาดกระบังจนดึกดื่นก็ตาม ซึ่งวันนี้หนุ่มก้องก็ยังคงปักหลักทำทุกอย่างที่จะช่วยได้ที่อำเภอบ้านเกิดวานรนิวาสค่ะ ขณะที่บ้านของเจ้าตัวอยู่บนที่สูงจึงยังไม่โดนพิษน้ำท่วมในครั้งนี้
ไม่กลัวไม่กลัวกลัวแต่จระเข้
นอกจากจะลงพื้นที่ปลอบขวัญถึงบ้านแล้วนะคะ โตโน่และก้องห้วยไร่รวมถึงเพื่อนศิลปินชาวบุรีรัมย์สิงโตนำโชค ยังเตรียมจับมือการจัดคอนเสิร์ตหารายได้ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมภาคอีสานในครั้งนี้โดยเร็วที่สุดอีกด้วย
สู้ๆนะ สู้ๆนะจ๊ะสู้ๆนะ
ขณะที่คุณพ่อลูกซีเจเจตริน แม้จะยังไม่ได้ลงพื้นที่ด้วยตัวเอง เพราะว่าอยู่ต่างประเทศ แต่ก็ส่งทีมงานนำถุงยางชีพกว่า 600 ชุด ไปช่วยเหลือพี่น้องชาวสกลนครผู้ประสบภัยค่ะ ส่วนดาราจิตอาสาใหญ่ฝันดี พร้อมทีมงานกู้ภัยก็ลุยน้ำลงพื้นที่ไปช่วยผู้ประสบภัยที่จังหวัดสกลนครและร้อยเอ็ด โดยเฉพาะการอพยพผู้สูงวัยและพระภิกษุสามเณรขึ้นสู่ที่สูงค่ะ
มัน